สวัสดีไปยังท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ วันนี้เราทีมงาน เอ็น พี Air and Engineering ครับ สาขาที่หนึ่งนะพาท่านผู้ชมออกมานอกสถานที่ครับมา เออล้างแอร์ให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็คือ หอประชุมของรีสอร์ทนะครับ เอ่อแอร์ที่จะมาล้างมันก็จะมีอยู่สองชนิดในการแอร์ที่แยกเป็น เอ่อแอร์แบบที่เป็นซ่อนฝ้าที่เป็นท่อลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของไดกินนะครับ ตัวที่เป็น air duct ไดกินที่เป็น ตัวธรรมดานะครับ เป็นแบบท่อลม อันนี้เราเคยรีวิวในส่วนของ เอ่อ air duct ไปบ้างแล้วครับ การล้าง วันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการในการ ล้างแอร์ที่เป็นแบบตั้งตั้งแขวนนะครับ ตัวนี้เอ่ออันนี้เป็นตั้งพื้นนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งพื้นแล้วก็แฝงฝ้าได้นะครับ อันนี้เราถอดมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูรุ่นก่อน อันนี้ก็จะเป็นแอร์ เอ่อ แอร์เทนนะครับ เทนที่เป็น สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ เป็นตัวธรรมดา fixspeed ธรรมดานะครับ ก็หอประชุมนี้ก็จะจุคนได้สักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนนะครับ แอร์ก็จะมีอยู่สี่ตัวครับ มีซ่อนฝ้า สองตัวที่เป็นไดกิน แล้วก็เทนอีกสองตัว นี้เราก็มาถอดเรียบร้อยนะครับ กำลังทำการจะล้าง เดี๋ยวคลุมผ้าใบก่อน เดี๋ยวไปดูตัวตัวที่กำลังจะล้างนะครับ ก็จะถอดออกมา มอเตอร์ก็จะถอดออกมาด้วย ถอดมอเตอร์ใบพัดลม ออกไปล้างด้วยนะ อันนี้ถอดไปเรียบร้อย ส่วนตัวซ่อนฝ้านี้ก็ เป็นการล้างคอยล์ร้อน เวลาแอร์มันทำงานพัดลมมันก็จะเป่าเข้า ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านหลังนี่ตึ้ง แล้วก็ออกมาด้านหน้านี้ อันนี้เป็นทางด้านหลังลมออกนะครับ ด้านหน้าลมก็จะเข้าทางด้านท่านหลังนี่มองไม่เห็น นี่ถ้าเปิดออกมาเห็นอย่างนี้ใหม่ๆก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สกปรก ต้องไปดูด้านหลัง ด้านหลัง ว่ามีขยะเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดู ถ่ายด้านหลังดูดู เออ อาจจะ ไม่เห็นนะครับ ก็จะมีพวกฝุ่นตามนี้เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำทางนี้ครับมันก็จะทะลุออกไปด้านที่ลมเข้าเนี่ย ก็จะมีเนี่ยพวกคราบฝุ่นอยู่ ล้าง มันก็จะเปิดไม่มากเลย แต่ต้องเอาผ้าใบห่อ แอร์ตั้งตั้งพื้นจะล้างยากนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ติดติดพื้นเลยน้ำก็จะไหลยากหน่อย ถ้าเป็นทางด้านตัวตัวริมฝ่ามือนี้ เรากำลังจะล้างให้อยู่นะครับ อันนี้ทำการคลุมผ้าใบแล้วครับ เดี๋ยวก็จะฉีดน้ำลงไปน้ำก็จะไปออกทางด้านล่างเลย ออกทางด้านนู้นออกไปเลย ประมาณนี้เลย เทรนเหมือนกัน สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู เหมือนกัน ฉีดจนกว่าน้ำมันจะใสสะอาดนะฮะ อ่าสำหรับนี้ ตั้งพื้นนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบเข้าตามเดิมนะครับ ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันที่ถอดออกมา มอเตอร์สวิงส่วนของฝาครอบเฟรมต่างๆ ก็ต้องทำความสะอาดด้วย มอเตอร์ก็ล้างแต่ใบพัดนะครับฟิลเตอร์นี่ก็ต้องถอดออกมาล้างจนหมด ก็พอเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมตลอดถึงเพื่อนช่างด้วยครับ สำหรับเอ่อล้างแอร์ตั้งแขวน ถ้าเป็นแขวนฝ้าก็จะค่อนข้างจะอยู่สูงครับน้ำจะไหลลงมาได้ดีกว่า โอเค ครับประมาณนี้ก่อนครับ ครับคลิปวิดีโอของเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ในส่วนของช่องเราก็จะเป็น NP GROUP 1 ใน youtube dot com นะครับ ในส่วนของเพจเราก็จะเป็น เอ็น พี Air and Engineering นะครับ เอ็น พี City Solar and Car นะครับ แล้วก็ เอ็น พี Design and Electric นะครับ ก็ฝากทั้งช่องและเพจไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งในส่วนของร้านค้าของเราครับ ร้านค้าออนไลน์นะครับ ใน เอ็น พี Shop Lazada นะครับ ส่วนใน Shopee ก็จะเป็น เอ็น พี Air Spare Part Shopee dot com นะครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของทั้ง Lazada และก็ Shopee นะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ